ก่อนที่ nang จะพาไปเก็บเห็ดนะคะ nang พามาดูขวยตุ่น ตุ่นปากเป็ดนะคะ ตุ่นแคนาดาค่ะ มันเยอะจริงๆค่ะ ดูค่ะ หนามเลยมีทุก หลังคาเรือนนะคะ เขาจะขยายพันธุ์เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่กินกันนะคะ เขาไม่กินเนาะ นี่ค่ะ เต็มเลย อนุรักษ์ตุ่นไว้ เขาอนุรักษ์ตุ่นไว้ เต็มเลยค่ะ ดูขุยตุ่นนะคะ ดูค่ะพี่น้องจ๋า ขุยตุ่นขึ้นมากับหิมะ เยอะนะคะ เยอะ เขาขยายพันธุ์ไวมากนะคะเนี่ย ดูเขาขุดค่ะ นี่เขาจะกินนะคะ ขุดรูนี่ค่ะ เขาจะกินพวกรากหญ้านะคะ เขาจะขุดกินพวกรากหญ้า นี่ค่ะ ขุยเขาเต็มสนามเลย นะคะ ดูค่ะ หิมะ เยอะ เยอะนะเนี่ยเต็มเลย ขุดเอาอ่อนๆมันเนี่ยขุดเอาอ่อนๆมันนอนค่ะ เต็มเลย ขยายพันธุ์ไปไกลมาก เราจะขุดเอาเง่านี้ นี่โดนเหยียบนะคะ เพราะว่ามันเกิดอยู่ตรงนี้นะ เอาอ่อนๆ สวยไหม นี่ค่ะ เอาอ่อนๆมัน เอาเงานี้ จะให้ดู เลยนะคะ เก็บเอาเลย ฮะ เก็บเอาเลยค่ะ เดี๋ยว ไม่ต้องเงาเนี่ยนี่ค่ะ นี่คือ ถอนให้ดูเป็น เงาเงานะคะเฉยๆเดี๋ยวก็จะเก็บแล้วค่ะ เพราะว่า เอาไว้ให้มันขยายพันธุ์ ดูต่อ ดูค่ะ อันเนี้ยโดน ดอกย้อยใหญ่โดนเหยียบหัก เนี่ย ใหญ่ กลุ่ม มา ดูกลุ่มนี้ นะ โอ้ย นี่ค่ะ สวยมาก สวยมาก จะขึ้นเป็น กลุ่มๆ นะคะ นี่ อันนี้ปวกกินแล้วพี่น้องนี่ ปวกเข้าแล้ว ดูค่ะ ปวกเข้าไวมากนะคะ ปวกเข้าไวมาก nangจะเก็บแบบ ไม่ถอนเงาแล้วนะ นี่ค่ะจะให้ดูดอกใหญ่ๆมัน ดอกบานมันค่ะ เขาบอกว่าเป็นเห็ดที่อร่อยมากแต่นางกินก็อร่อยจริงๆนะคะ ในเน็ตในหนังสือที่นี่บอกว่าเป็นเห็ดที่อร่อย กล้องไม่แจ่มอะ เออ พี่น้องจ๋า กลุ่มนี้ดอกใหญ่มาก ตัดเลย เนี่ย ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ เอากลุ่มนี้อีก ทีนี้ไม่ต้องงงนะคะ เห็ดค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ มันจะออกน้ำตาลดำนะคะ ออกน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ คือบอกเลยว่าดงเห็ดนะคะ จากปีก่อนนี้มีไม่เท่าไหร่นะคะ ปีนี้ปีที่3ค่ะ สุดซอยเลยค่ะ สุดโน่นเลยนะคะ สุดเลย สุดเลย เดี๋ยวนางจะพาขุดนะคะ จะพาขุด จะพาขุด จะพาเอาค่ะ พาเอา มีแต่เง่าใหญ่ๆ ลุงบอกว่า <laughs> อย่าถอนรากถอนโคนมันนะ เดี๋ยวจะสูญพันธุ์ <laughs> คุณลุงบอก โอ้โห คุณลุงจ๋า มันเต็มไปหมดแล้ว มันไม่สูญพันธุ์แล้ว เดี๋ยวจะขุดเก็บให้ FC ดูค่ะ คือมันมากับหิมะนะคะ <laughs> หิมะมาไวมากปีนี้ ดู เยอะมากๆ เดี๋ยว นางพาไปเอานู่นสุดซอยนู่น เดี๋ยว พาดู อ๋อ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดไก่แล้วเด้อ นี่ค่ะ ผึ้งเนยนะคะ ผึ้งเนย ดูค่ะ แต่ดอกใหญ่ๆ ผึ้งเนย เนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย พอแล้วพี่น้องจ๋า ตอนนี้มันเหลือกระปุกแล้วจะเอาไปดอง เยอะ จะเอากลุ่มไหนดี เยอะมากเลย มันเยอะมากๆ มันเยอะมากๆ เต็มไปหมดเลย เก็บไม่หวาดไม่ไหว อันนี้ปวกเข้าหรือยัง ยัง ดูแต่ละกลุ่มละกลุ่ม กลุ่มใหญ่มาก โอ้ย ดู พี่น้องจ๋า เยอะ ที่พอนี่ไม่ใช่อะไรนะ ถอด มันต้องเวลาถ่ายวิดีโอมันต้องถอดไง ถอดถุงมือ เดี๋ยวนางก็จะถอนเป็นกลุ่มๆ แล้วก็ <laughs> เอาไปตัดที่บ้านเอา เพราะว่าหนาวแล้วนะคะ หนาวแล้ว หนาวแล้ว สำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะ ถ้าอยากกินเห็ดกับนางนะคะ ก็แวะมาเอานะคะ เพราะว่ามาตอนนี้เลยมันเยอะมากใครอยู่แถวคิวเบก <laughs> ติดต่อมาเลยนะคะ แต่คิวเบกมันกว้างนะ ต้องอยู่แถวโจเรียตนะคะ แถวใกล้ๆนางนะคะ เนาะใกล้ๆนางนะคะ มาเอาค่ะ say goodbye นะคะ เยอะมากตอนนี้นะคะ มาเอาไปทำส้มเห็ดอร่อยๆ แล้วก็ไปตากแห้งไว้แกงผัดอ่อมชุบแป้งทอด ลมพัด มันมือมันจะแข็งนะคะ มือมันจะแข็งไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า ตอนนี้ก็ต้มสุกแล้วนะคะ เห็ด ต้องปรุงรส นี่ค่ะ จะเอาไปกินกับลาบปลากระป๋องหรือจะดองทำเป็นส้มเห็ดก็ได้นะคะ นี่เลย แล้วก็จะยำค่ะ